สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ วิธีการเลือกคัดเมล็ดพันธุ์ยังไงนะคะ ให้มีอัตราการเกิดการงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้หลักเกณฑ์นี้นะคะ ในการคัดเลือกถั่วลิสงนะคะ ในการปลูกในครั้งถัดไปของเรานะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เมย์ได้ทำการคัดเลือกไว้แล้วนะคะ เมย์จะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่อวบตึงนะคะ สังเกตว่าเมล็ดเขาจะตึงกลมผิวเรียบนะคะ นี่นะคะ อัตราการงอกเขาจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบนี้นะคะ เราใช้วิธีการเลือกแบบนี้มานานแล้วนะคะ อัตราการงอกก็ดีนะคะ ต้นหนึ่งก็ต้นใหญ่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ออกดอกออกลูกดกนะคะ ค่ะนี่นะคะ เมย์ก็จะเอาเขาไปตากแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาปอกนะคะ เอาแต่เมล็ดที่ตึงนะคะ ส่วนที่เขาไม่ตึงนะคะ จะเป็น เหี่ยวๆนะคะ เมล็ดเขาไม่ไม่สมบูรณ์นะคะ เมย์ก็จะแยกใส่ถุงไว้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เมย์ก็จะไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราจะทำการคั่วนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ยำนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ นี่นะคะ เมล็ดเขาก็สวยนะคะ แล้วก็ลูกเขาก็จะตึงสวยแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เห็นตอนที่เมย์ทำการอัปเดตนะคะ สวนถั่วลิสงของเมย์ก็มีในคลิปนะคะ ในช่องเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ว่าสวนถั่วลิสงของเรานะคะ สวยเขียวนะคะ แล้วก็ต้นโตนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ อันนี้แม่แกก็จะเป็นคนนะคะ ปอกแล้วก็คัดนะคะ แล้วก็จะช่วยกันนะคะ นี่นะคะ ส่วนเปลือกเขานะคะ ก็สามารถเอาไป คลุมหน้าดินนะคะ ใส่ต้นไม้นะคะ ดอกไม้ของเราได้นะคะ ก็จะช่วยในการเก็บความชุ่มชื่นให้หน้าดินนะคะ เวลารดน้ำเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เวลาปลูกแค่สองเมล็ดก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ต้นเขาก็จะโตสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เขาก็จะดกด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ วิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ยังไงนะคะ ให้อัตราการงอกดีนะคะ แล้วก็ ปลูกยังไงให้ดกนะคะ ก็คือเราจะใช้แค่ สองถึงสาม เมล็ดนะคะ เราจะไม่ใช้เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาการเกิดของเขานะคะ เวลาเขาโตขึ้นมาเขาก็จะให้ ผลผลิตที่ดกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ